ขออนุญาตถามเรื่อง ต่อหน่อยค่ะเรื่องของ น้ำที่มีกระแสข่าวบอกว่าเหมือนน้องหน้าใส่ ใส่ยังไงอะไรประมาณนี้
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรอะค่ะก็จบไปแล้วก็คือ เราก็ตอนนี้ก็หานักแสดงใหม่อยู่แต่เราคงไม่พูดถึงว่าใครจะถอนตัวหรือใครจะไม่เอาอย่างนั้นดีกว่านะคะก็คงต้องคุยรายละเอียดมันเป็นเรื่องของเนื้องานนะคะแล้วก็ต้องถามรายละเอียดของจากพี่นกชายมากกว่าเพราะพี่นกชายเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ค่ะ
จริงๆน้องได้มาบอกไหมคะว่าแบบเพราะอะไรเหตุใดถึงถอนตัว
ก็ไม่มีอะไรอะค่ะก็ไม่ได้บอกแล้วก็คิวมันก็ ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ลงตัวด้วยอะค่ะก็เลยคิดว่าโอเคไว้โอกาสหน้าค่อยร่วมงานกันดีกว่าค่ะ
แต่มันเหมือนเป็นการตอกย้ำกับข่าวก่อนหน้าที่บอกว่าน้องไม่พอใจอะไรเงี้ยเรื่องทรงผมอะไรเงี้ยนกว่าไง
คือตรงนี้มันก็เป็นรายละเอียดนะคะนกว่าจริงๆทุกคนก็มีวิธีการทำงาน ไม่เหมือนกันน้องเขาอาจจะมีวิธีการทำงานแบบนึงเราก็มีวิธีการทำงานแบบนึงแต่ว่าพี่นกเชื่อว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรฐาน ที่จะดูแลนักแสดงหรือดูแลโปรเจกต์ของเราเนี่ยให้เหมือนกันให้มันมีมาตรฐานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่ออาจจะมีปัญหาในเรื่องของคิวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันไม่ happy กันก็ เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะเอาไว้โอกาสหน้าค่อยทำงานด้วยกัน
เสียดายไหมคะ
ก็ นกว่างานมันเลือกคนดีกว่า <laughs> ให้งานมันเลือกคนละกันค่ะ
จริงๆทางต้นสังกัดเองมีแบบไหนไหมคะ
พี่นกไม่ทราบอะค่ะไม่ทราบในรายละเอียดตรงนี้อาจจะมีการคุยกันหรืออาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของ แบบอันนี้ไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยพออาจจะมีบ้างแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ ก็ เท่าที่ทราบเห็นแค่คุยกันแค่ในวัน fitting เท่านั้นเองค่ะหลังจากนั้นก็ไม่เห็นมีการคุยอะไรกันอีกนะคะ ก็คงต้องดูไปกะค่ะว่ามีอะไรที่เหมาะสมหรือเปล่าค่ะ
ความรู้สึกของพี่นกกับน้องก็ยังถือว่าโอเค
อ๋อพี่นกไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะคือจริงๆแล้วทำงานกันมันก็ต้องมีความสุขนะคะคือถ้าเขามาแล้วไม่มีความสุขหรือเรา ทำงานกับใครแล้วไม่มีความสุขนะว่ามันอึดอัดเพราะว่าละครเรื่องนึงมันอยู่ด้วยกันนานเพราะงั้นทำอะไรแล้วสบายใจคุยกันแล้วรู้เรื่องอย่างนั้นดีกว่า happy กว่า
ที่กระแสข่าวออกมาได้มีพูดคุยกับน้องบ้างไหม
อะไรนะคะ
ได้มีพูดคุยกับน้องต่อบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะตอนนี้เราก็กำลัง cast หาตัวใหม่อยู่ค่ะ
มีโอกาสก็คือน้องก็ร่วมงานได้
ก็ได้ค่ะถ้ามีบทที่เหมาะสมเพราะเราติดต่อก็คือเราคิดว่าบทมันเหมาะสมเท่านั้นนะคะ
เห็นว่ามันก็มีอีกข่าวหนึ่งบอกว่าที่น้องไม่รับไม่ใช่เพราะเรื่องเวลาเป็นเพราะเรื่องทรงผมแล้วน้องไม่มากกว่า
ก็อย่างที่บอกมันก็ อย่างที่บอกค่ะคือมันก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกใจบ้างเขาอาจจะไม่ถูกใจแบบหรือเราก็ คือจริงๆ เราเป็นนักแสดงนะคะเรารับงานอะไรเวลาเรา fitting เนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติ เจ้าของนะคะว่าเขาจะดีไซน์หรืออะไรนะจริงๆงานมันเป็นงานดีไซน์ค่ะเราก็คงต้องเลือกดูแล้วว่ามันเหมาะกับ character กับตัวละครคราวนี้ถ้าเกิดเขาไม่ happy หรืออะไรมันก็คุยได้มันก็บอกได้ค่ะว่าเออไม่ชอบหรืออะไรถ้ามันปรับได้เราก็ปรับค่ะ